ซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะได้แก้ถูกจุดนะครับถ้ามันไม่ใช่ก็ผ่าน งบประมาณไม่ใช่ก็ผ่านไม่ต้องไปคิดโอ้งบประมาณเราเยอะเรารวยเข้าใจใช่ไหมครับเราก็ผ่านจุดนี้สมมตินะอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันนะง่ายๆเลยให้เห็นภาพนะเช่น อาจารย์บอกว่า หัวน็อตไม่หมุนในโรงงานนะหัวน็อตไม่หมุน นะวิศวกรก็เข้าไปดูนะฝ่าย service ฝ่าย maintenance ในโรงพยาบาลก็เข้าไปดูเกิดอะไรขึ้น มันไม่หมุนด้วย3เหตุผล นะเหตุผลที่1ก็คือแรงบิดมันน้อยมันเลยไม่หมุนเหตุผลที่2ก็คือน็อตมันอาจจะสึก หรือเหตุผลที่3สนิมจับ พอเราได้3เหตุผลก็เข้าไปตรวจเลย3เรื่องนี้ว่าอะไร พอไปตรวจปุ๊บแรงบิดน้อยไปไม่น้อยแรงบิดโอเค ก็จบผ่านก็ผ่านไป พอไปตรวจปุ๊บหัวน็อตสึกไหมไม่สึกยังอยู่ดีกินดีอยู่เลย เข้าใจใช่ไหมครับพอไปตรวจปุ๊บปรากฏว่าน็อตเป็นสนิมจริงๆนะพอเป็นสนิมจริงๆก็ต้องเข้าไปมันไม่ใช่ใช่ไหมมันเป็นสนิมถูกไหม ผลมันไม่โอเคแปลว่ามันเป็นสนิมถูกไหมเราก็เข้าไปเจาะต่อทำไมถึงเป็นสนิมล่ะ เข้าใจไหมถาม why ไปเรื่อยๆแล้วทำไมหัวน็อตเป็นสนิม กลับเข้าไปดูครับหัวน็อตเป็นสนิมเพราะว่า3เหตุผล มันอาจจะเป็นสนิมเพราะมันถูกน้ำตลอดมันเป็นเหล็กอะหรือมันขาดการหล่อลื่น เข้าไปเช็คปุ๊บบอกว่าโอ้โหฝ่าย maintenance หล่อลื่นทุกสัปดาห์เลย หล่อลื่นอย่างดีมากเพราะฉะนั้นปัญหานี้ผ่าน นะ ถูกน้ำตลอดเวลาโอ้ผลปรากฏว่าอะไรครับ ถูกน้ำตลอดเวลาจริงๆนะครับหรือน็อตหัวน็อตก็เลยเป็นสนิม ก็เลยต้องไปหาอะไรครับไปทำที่กั้นไปทำอะไรให้เขาอะป้องกันการถูกน้ำ เราก็แก้ปัญหาถูกจุดมากขึ้น นึกออกใช่ไหมครับ นี่คือคำว่าถามว่า why เป็นยังไงนะ